คันนี้นะคะไฟเครื่องโชว์เพิ่มเติมจากบริการ
คันนี้ไฟเครื่องโชว์ด้วยนะลูกค้าแจ้งทราบเพิ่มเติมบริการลูกค้าคันนี้ไฟเครื่องโชว์ด้วยนะสตาร์ทติดขับเข้ามาค่ะลูกค้าแบบที่สิบสี่ต่อบริการเลยค่ะ D-Max ไว้ขับลูกค้าตัวรถยี่สิบต่อยี่สิบปีนี้พันเก้าร้อยเจ็ดสิบไมล์วิ่งมาแปดหมื่นสามพันกิโลค่ะไม่มีท่อแคทนะลูกค้าโหลดตามมายังไม่แจ้งเล่มดัดแหนบมาด้วยค่ะราคาเปิดที่สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
เชิญค่ะ
รับไหมคะลูกค้า
รับไหมคะหน้าลานหนึ่งท่าน
ออนไลน์ให้กับแล้วสามหนึ่งสามราคาไปแล้วก็ห้าพันที่ลานราคาไปแล้วก็สามหนึ่งห้าที่ลานราคาไปแล้วก็ได้มากกว่านี้ bid ต่อเจ็ดพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสามหนึ่งเก้าออนไลน์ราคาไปแล้วก็สองหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันออนไลน์ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันออนไลน์นอนสู้ต่อ bid ค่ะได้สามพันราคาไปแล้วค่ะสองห้าราคาไปแล้วค่ะสามแสนสองหมื่นห้าพันราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เฉลยค่ะสามแสนสองหมื่นห้าพันออนไลน์แล้วค่ะสามแสนสองหมื่นห้าพันสามแสนสองหมื่นห้าพันนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดพันเก้าพันราคาไปแล้วค่ะสามสองเก้าสามหนึ่งที่ลานนะสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามสามหนึ่งสามพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสามแสนสามหมื่นสามพันราคาไปแล้วสู้ต่อ
นับหนึ่งเปลี่ยน
bid ต่อได้เลยสามแสนสามหมื่นสามพันนับหนึ่งสามแสนสามหมื่นสามพันนับสองสามแสนสามหมื่นห้าพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามสามห้าที่ลานประมูลสามแสนสามหมื่นห้าพันนับหนึ่งสามแสนสามหมื่นห้าพันนับสองสามแสนสามหมื่นห้าพันบาทที่ลานนะเจ็ดพันราคาไปแล้วค่ะสามสามเจ็ดนะครับแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับสองสามแสนสามหมื่นเก้าพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามสามเก้าที่ลานสามแสนสามหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสามแสนสามหมื่นเก้าพันนับสองสามแสนสามหมื่นเก้าพันที่ลานนะสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ สี่หนึ่งออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสี่สามที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นสามพันที่ลานโปรแล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นสามพันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นสามพันนับสองสามแสนสี่หมื่นสามพันที่ลานนะสามแสนสี่หมื่นสามพันบาทนับ
อะไร เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่หน้าลานค่ะ สามแสนสี่หมื่นสามพันบาทป้ายหมายเลขแปดศูนย์ห้าสามค่ะ